ฮัลโหลสบายดีพี่น้อง
สวัสดีครับ
ไปใช้
ไปหา ซื้ออะไรทำคลิปแถวมุกดาหารนี่ครับ
เหรอ
กินข้าวกินปลาก็ว่าไปคุยกันไป
หาเล่น
ก็นี่ขายคอนเทนต์พี่น้อง
คืมเบิดมือเลยพี่น้องเบิ่งบรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อ สิตกอีบ่น้อมื้อนี้
ดู คิดว่า
ข่อยบ่มีหยังเป็นแต่อยากนอนข่อยนะ
บึ้มเหมือนเดิมนะ
แต่ง่วงนอนมากเลย เอาบัตรลูกไปห้อยไว้เฮ็ดหยังในหน้ารถ
ห้อยไว้นี่นะยังย่ำเห็นย่ำหาย่ำว่าหาอยาก
อืม
ย่ำมีไส้เพิ่นกันทุกปั๊บ
บัตร
เป็นเพื่อนร่วมเดินทางกันไปคุยกันไปครับพี่น้องครับ
เมื่อคืนนี่ข่อยฝัน
ฝันอะไร
ข่อยฝันเห็นงูงูหลายหลายงูนะ
โอ้
ย่างไปบางใดก็มีแต่งูใหญ่งูเหลือมโอ้ย่านว่าซั่น
มันจะได้ของห้องเรา
จักงูย่านย่านในความฝันนะ อาเยือง นี่แต่งูตัวใหญ่หรือว่าข่อยเบิ่งงูอะไรก็ได้เก็บเอาไปฝันบ่
เออ ใครเปิดก็เปิดอันเท่านั้นเนาะคนนั่นประเทศนอกเราสอนวิธีเอาตัวรอดจากงูเหลี่ยมรัดนะเนาะ คอยพาเพิ่นเบิ่งแล้วเพิ่นไม่ฝัน
อืม
อืม เราก็เก่งในเท่านั้นเรา สอนวิธีการเอาตัวรอดจากงูได้
อืม
งูก็ลัดเล่าไปแล้วก็หาวิธีเอาออกได้ว่าเราเก่งนะถ้าบ่แข็งแรงรีศูนย์บ่ได้เรื่อง งูนะ มันรัดแน่
อืม ดี มันนะ จักพี่ช้างสีชมพูเบิดอันเลย หนีบกิ๊บแล้วก็ใส่ที่อันที่คาดผมอีกนะคะทุกคน มันก็สิผลึกกระเป๋าก็สีชมพู
มักแห้ง
เสื้อก็สีชมพูชุดกระโปรงก็สีชมพูรองเท้าก็ชมพูว้ายมันคือสิมาโพดแถววะ อะ จะชมพูทั้งชุดเลยเหรอคะ นะรถยนต์เห็นไหมนะ รถพ่วง อ๋อ อืม สีชมพูทั้งแม่ทั้งลูก แม่ก็ชมพูพ่อก็ชม พ่อก็สีส้ม <laughs> เพิ่งจะมาส้ม
ส้มน้ำเงินเหลือง
สีส้มกับเหลืองผสมกันนะพอเขาขายน้ำไม่ไหลเลยได้
ขายแล้ววะ
เออ ยามนี่นะยามหน่อไม้เนาะกำลังเริ่มแล้วนี่ เดือนหน้าพอเราหน่อไม้จังสิหลายกว่านี้
อืม
เดือนแปดหน่อไม้มันหลายเดือนเจ็ดเดือนแปดเท่านี้ละพี่น้องเอ้ยหน่อไม้แล้วป่านนี้ เมืองมุกดาหารเท่าเดียวกันหน่อไม้ไหลเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไล่กันไล่แท้ๆแต่ก็ยามก้อยยามแก้วนะเขาเห็นออก เขาเห็นนะกับ บ่ค่อยอยากปานใดดอกช่วงนึงบ่อยากแกงหน่อไม้เด้อพี่น้องเด้อมี เอฟ ซี ถามมาอยู่ว่า ขอเมนูแกงหน่อไม้แน่แซลมอนบ่ได้เห็นโดนแล้ว ส่วนบ่าวเพชรน่ะลาบจุซอยจุเราซาแซลมอนนี่เอาแกงหน่อไม้พ่อผ่อนมาพี่น้อง
<laughs>
มีกินแล้วก็บ่มีหมูกินนำเนาะพี่น้อง
อืม
แซ่บพอแล้วแกงหน่อไม้ไหลใส่ยอดหมกบวบดอกหมกบวบเนาะพี่น้องเนาะ ถ้ามีเห็ดไหลใส่เห็ดไหลนำเรื่องแซ่บ แกงเห็ดจะนางเขียวๆเผ็ดๆเนี่ยจักหน่อย สดบัด
มีมีญี่ปุ่นใส่เนาะ
อ่าใส่จิโป่มใส่แมงจุจี จิโป่มมันอยู่เมืองไทยบ่ค่อยเห็นเด้อพี่น้องเด้อแถวแบบเป็นควายเป็นหยัง
อืม
เพราะว่าหยังหูบอกเขาเจ้าอัน
สารเคมี
เขาเขาฉีดยา
อืม
เขาฉีดยาพวกอัน มันมีสวนอ้อยหลายเนาะเขาเจ้าปลูกอ้อยปลูกอีหยังหั้นนะ
อืม
ตามไร่ตามนาเขานี่ก็หน่อยนักแล้วจังสิเห็น เออ แล้วสิเป็นบางหม่องบางหม่องกาตามไร่ตามนาก็มีผักขะแยงบางหม่องนี่คือบ่มีเลยว่าซั่นซะ อืมแบบเขาฉีดยาขายยาว่าซั่นมันก็สิบ่ขึ้นเนาะ เออ มานาน้อยมานาน้อย
อันเนี้ยเนี้ยใส่กล้องก็มีเด้อมันเจ้าเจ้าใส่
อืมเดี๋ยวใส่ก่อนจ้ะ
เออ
ลูกลิงอะ ลูกลิงมาเนี่ย ลูกลิงเด้อพี่น้องเด้อ ลมบ่เบื่อลูกลิง ลูกไผ่ไผ่กระแพงลูกไผ่ไผ่กระหัก มันแตะเด็กนะแตะเด็กนะด่านะด่ากลับนะ อันลูกก็เล่นแต่มือถือเขาบอกอี จ้าลูกข่อยบดีลูกดีแต่ลูกเจ้าเนาะพ่อใหญ่
ใช่นะ
ลูกฉันไม่ใช่คนดีและฉันกับผัวฉันกับบ่แม่นคนดี ชุมดีกับแม่นชุมเจ้าให้ชุมเจ้าดีซะให้ชุมเจ้าเป็นคนดีซะ ข่อยเป็นคนชั่วข่อยกับผัวข่อย
คนซัวที่บ่เคยว่าให้คนอื่นก่อน
อืม คนชั่วที่ไม่ เขาเอิ้นนั่น บ่เคยไปบอกให้ไผก่อนเด้อจ้า ถึงจะชั่วเขารักนะ รักคนอยู่นะรักคนเป็นนะมีหัวใจนะจ้า นะ น่ามานานนะ อ่า ถึงไรก็รักเธอ ทุ่มเทได้ทุกอย่างเป็นนางมารร้าย เอาพี่น้อง วันนี้เราก็จะไป มาหน้านี่ถ่ายสามเถื่อสี่เถื่อพี่น้อง อืมลูกคอยนะ อ่า คอยเลยยันลำบากคุณครูเขาเพิ่นเขาก็เลยไล่บอกคุณครูว่าน้องท้องร่วงเด้อคุณครู บ่อยากให้น้องไป จ้าคุณแม่ไม่เป็นไรค่ะ ต้องบอกก่อน โอ๊ย อ๋อจะเป็นไปสอง สีชมพูนะสะท้อนเมืองเลย สะท้อนเมืองเลยนะเลือก
มันนั่น ท้องเสียแบบว่าถ้าเกิดว่าไปท้องเสียอยู่โรงเรียนแล้วมัน
ที่ลำบากคุณครู
คุณครู แม่นคุณครูเรารับผิดชอบหลายคนเนี่ยมัน
อืม เขาก็ฮู้จักของนอกของน้ำอยู่ดอกมานะ แต่เขาก็ล้างตูดตัวเองก็บ่ค่อยดีเนาะมันก็เฮ็ดบ่เป็นละเนาะล้างก้นเขาก็สอนอยู่ อันนี้ก็ค่อยสอนกันไป
แต่เราก็ท่านได้เก่งถึงกับสิปล่อยว่างได้เนาะ
แมนเพียงแต่ว่าอันว่าเพิ่นขี่เพิ่นเหนียวนะเขาบ่ขี่สะซ่านนะเขาก็เข้าห้องน้ำมันแหละพี่น้องน้องมาหน้านี่ถ้าเข้าห้องน้ำต้องเป็นชักโครกเด้อพี่น้องเด้อถ้าเป็นหัวเหยียบนี่นางสิบ่เอาเลยมานาจ้าเป็นพี่ทั้ง อืม
เคยใช้ท่านั้น
ถ้าเป็นหัวเหยียบแล้วเราสิบ่เข้าเลยห้องน้ำมาเราสิบอกเลยว่าน่ากลัวเราอะ
สิยาก
เออ ต้องเป็นชักโครกอย่างเดียวเด้ลูกข่อย เอ้ยว่าแบบนี้ก็สิเอาไปว่าอีกนะลูกเพิ่นต้องเป็นชักโครกอย่างเดียวเด้อป้าลุง
บ่แม่นความหมายนะ
บอมันต้องเอาไปอยู่แล้ว
ความหมายเนี่ยมันเป็นความเคยชินของเด็กน้อย
เอาอยากเออเออเออ มันเป็นเคยชินของเขาเคยนั่งแต่ชักโครกความหมายนะ
มันไม่ใช่ว่าเราเนี่ยลูกวิเศษวิโส ต้องให้เข้าใจเด้อพี่น้อง เดี๋ยว
ลูกลูกมันต้องเป็นชักโครกนะหัวเหยียบนี่ไม่เอานะแต่เอาไปเบ้าแล้วเนี่ยไปเล่นประเด็นแล้วนะอีลิงกัง เอากับกูเบ้าเรื่องจริงนะ <laughs> ทำก็ได้ก็แล้วแต่นะนะมันคือเรื่องจริงมันแบบมันเป็น เด็กน้อยนะ คำว่าเอาก็คือว่าเอาแล้วเขาบ่สามารถบังคับเขาได้แล้วว่าพูดเด็กน้อยคือการกับสิ่งที่เขาอยากกินน่ะกับเวลาเขา ไปซื้อของคือกันเขาจะหยิบเอาแค่ตรงที่เขาชอบถ้าอันไหนที่ไม่ชอบไปเอาให้เขาเขาก็บ่เอาเด้อพี่น้อง มานานี่เป็นแนวนี้ เขาจะหยิบเอาเฉพาะของของเขาชอบเท่านั้นเออ อันไหนที่เขาไม่ชอบอย่าไปให้เขาเขาก็ไม่เอา คนนั้นนี่เด็กน้อยพิเศษนั่นนี่นะ
ถ้าได้กินยังเป็นตาแซ่บ คันนั่งว่ากินเอาให้ก็แย่คือเก่าพี่น้อง
อืม ไม่กินด้วย เป็นแนวนั้น
บ่สอนขนมแนวกินกระดอกกระเดียนะนอกจากอันสิ่งที่มันอยากกิน
ของที่มักที่สุดก็คือไก่ทอด
อืม
ไก่ทอดนะกินหมูปิ้งหมูปิ้งก็กิน แต่ถ้าเป็นหมูขั่วหมูยางที่เขาเอามาพัดใส่ผักใส่ยางผัดโบกินเลยพี่น้อง ถ้าเป็นหมูปิ้งไหมหมูปิ้งไม่ละห้าบาทนะที่ว่าพ่อมันซื้อนะ บัดกินมานานนะ ก็เป็นมาม่าเออ ที่ว่า แนวเป็นกินนะ ส่วนน้ำอะไรก็แล้วแต่ต้องเป็นสตรอเบอรี่ ของกินขนมอะไรก็แล้วแต่ต้องสีชมพู <laughs> คุณครูเราก็ยังบอกคุณแม่น้องมานาน่ะ
อืม
อะไรก็แล้วแต่ค่ะไม่ว่าของกินไม่ว่าขนมไม่ว่าของเล่นจะเป็นสีชมพูหมดเลยค่ะคุณแม่ว่าสันเอ่อสอนให้ฟัง สงสัยชอบสีชมพูแมนค่ะ รู้ละ
สีชมพูมันบ่งบอกถึงเขายังมีจิตใจอ่อนหวาน จิตใจรักคนอื่น
เขาชอบเหมือนแม่
อืม
จริงๆนะมนน่ะเป็นคนหมักสีชมพูกับสีขาวมากที่สุดมีแค่สองสีเท่านี้ที่ว่าที่ว่าชอบนะ เออ สีอื่นนี่ ใช้ได้แต่ไม่ชอบ หลักๆเลยชอบขาวกับชมพู แต่ห้าเป็นคนโชกกระปกมาเลยบ่นั่น มานา เออมานาพี่บ้า แม่นบ่ลูก เขาบอกให้อีหลาพี่บ้า แม่นบ่ อีหลาพี่บ้าอลีสบ่ลูกฮะ ถ้าเว่าได้สิบอกแล้วเจ้า เจ้าน่ะเป็นบ้านะลูกอยากนอนก็นอนแหละไปสิว่าอีหยังอ่ะ คลิปนี้บ่มีหยังได้อพี่น้องเว้าคุยกันไปในรถนะ โอ้ย
มันจะไปทั้งหลัง
เอาไปเออเอาไปนอนเถอะบ้าสุดสวยจังเลย
อยากนอนแล้วมันจะไปข้างหลังแล้ว
เอาสวยโพด
โอเคพี่น้อง
สวยโพดเอาเอาเอา